จักสิถือดาวมาหรือดาวหมาหรือยาหยังก็บ่ฮู้ล่ะข่อยแต่ละมื้อเนี่ยจักแม่นหยังแต่ละมื้อก็มีตั้งแต่แนวสิให้ข่อยได้ดังในห้างยอดนิยมอันดับหนึ่งมหานิยมตลอดกาลโอ้ยมีฮอดมหานิยมห่วยเอาตบมือต้อนรับสาวน้อยคนนี้ดีกว่าบ่หลายก็ได้หวัดดี
สวัสดีค่ะ
รายงานตัวหน่อยสาวหมอลำชอช้างชื่อ
ชูใจค่ะ
ชูใจชูใจอะไรชูใจอะไรยังชูใจไหทองคำยัง
ชูใจ ชูใจอะไรคะ
ชูใจไหทองคำเหรอ
ชูใจไหทองคำเลยเหรอคะอันนี้คือเปลี่ยนนามสกุลแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ย ก็จะให้เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้แหละนะครับผมก็มันเป็นเรื่องที่แปลกว่าตื่นเต้นว่าที่ใดมาไหทองคำมื้อนี้แบบนอนหลับบ่ได้เป็นไหนที่
เมื่อคืนนอนกะสิบ่หลับค่ะ เพราะว่าตื่นเต้นหลาย
อืม
เป็นอิหยังที่มันเกินความคาดหมายไหมคะบ่คิดบ่ฝันว่าสิสิเป็นอาจารย์ไหมคะ <laughs> เอาคิดเบิ่งว่ามื้อวานนี่หนูไปงานนำครูหนุ่มอะค่ะ
ครับ
อัน
โทรหา
ผู้ใดเกาะอาจารย์สันบ่ค่ะ
อาจารย์สัน
อาจารย์สันครับ
อาจารย์สันเพิ่นโทรหา
อาจารย์สันโทรหา
ครับ
อาจารย์สันโทรหาครูหนุ่มบัดนี้เพิ่นโทรมาว่า อันว่าสิติดต่อให้อาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำครูหนุ่มฮะไหทองคำบ่ว่าซั่นทางนี้สั่นแล้วครูหนุ่มสั่นแล้วค่ะมื้อวาน
ครับ
สั่นแล้วบัดนี้หนูก็เลยหนูก็นั่งมือกำลังนั่งกินข้าวนำกันอยู่เลยอิหยังครูหนูก็ลุ้นอิหยังครูคือสั่นก็ถามกันครูเป็นหยังครูคือสั่นนี่ ก็คือแบบว่าบัดนี้ตอนแรกเราบ่อยากบอกเด้ค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวค่อยบอกกันมื้อแลงว่าซั่นบัดทีนี้ก็เลยโทรหาโทรกลับหาอาจารย์ค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ
อันที่แรกเราบ่เชื่อเราว่าแม่น call center โทรมากวนเราเราว่าจังซี่ค่ะเราว่าแม่น call center โทรมากวนเราเลยว่ามึงอย่าฟ้าวมึงอย่าฟ้าวเฮ็ดหยังนี่แค่ซั่น
เออ
มึงอย่าฟ้าวเฮ็ดหยังเด้อ
จักเสียงปลอมบ่ปลอมพ่อใหญ่ประจักษ์
จักเสียงไผว่าซั่นเดี๋ยวให้เขา add LINE กูมาก่อนนั่น
เรียวๆเลยนะ
แล้วย้านถูกตั๋ว
โอเคบางทีแหละขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ของอาจารย์ประจักษ์ชัยและก็น้องชูใจว่าที่ศิลปินน้องใหม่นะครับก็ไม่ไม่ไม่คาดไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าผมเห็นน้องไปล่าบอสโจอยู่กลับไปไปล่ามาไหวอยู่กับคองกับง่ามอยู่ผมก็เบิ่งว่าเอ้าแม่นผู้ใดลงวะก็เลยไปเบิ่งก็เลยไปคลิกเบิ่งว่านักร้องคนล่าสุดที่ลงตนห้านี้สินะพิมพ์เข้าไปแม่นแม่นอีหลานี่แหละบัดนี้ก็เลยว่าเอ้านั่งสิไปเรียนคือบริมีปัญหาอย่างเลยอ่าผมกับโจเนี่ยก็บอสเนี่ยก็ลึงแกนกันอยู่แล้วกับทั้งอ่าบอสโจกับสาวหน่อยเนาะก็มีหยังกับแวะเวียนกันอยู่แล้วนะครับมีหยังกับกดแท็กกดยามกันอยู่แล้วนะครับก็ส่งเสริมกันอยู่แล้วอ่อนซ้อนกันอยู่แล้วเชิญชมกันอยู่แล้วทั้งทั้งสาวหน่อยทั้งอ่าไหทองคำก็ได้บานเนี่ยเลยที่จริงมันมีที่มาสิครับพี่น้องคืออ่ามือว่านเนี่ย น้องนุ่งคนหนึ่งเป็นน้องฮักอยู่อุบลครับชื่อว่าบ่าวสันกัมปนาทแม่นบ่
ถูกต้องครับ
บ่าวสันกัมปนาทเป็นดีเจนักจัดรายการรุ่นน้องก็เลยว่าหูจักกับอาจารย์หนุ่ม
แม่นค่ะเพิ่นรู้จักกับคุณ
เพิ่นลึงกันกับอาจารย์หนุ่มเพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะมีนางคนหนึ่งลงจากวงหมอลำใหญ่เด้อันเอามาต่อยอดบ่เอ้าบ่แม่นคนเดียวกันที่เฮาว่ากันบ่ก็เลยว่าชื่อว่าน้องชูใจนะครับแล้วน้องนี่ก็ตั้งใจสิไปเรียนเด้ที่จริงแล้วเนี่ยตั้งใจสิไปเรียนแล้วก็สอบติดแล้วบอกให้ฟังเนี่ยว่ามื้อวานเนี่ยเอ่อมื้อนี้ฮู้ผลตอนไหนที่ไปเบิ่งผล
รู้ผลตอนที่มาฮอดค่ายค่ะ
มาฮอดค่าย
มาฮอดค่ายก็เลยอั่นกดกดเข้าไปเบิ่งในลิงก์
ครับผม
อันที่หนูแชร์ไว้หน้าเฟซอะค่ะก็เลยกดเข้าไปหาเบิ่งบัดนี้ติดอีหลี
ครับ ติดอีหลี
หนู
แล้ว
พอพอเห็นว่าติดปุ๊บหนูก็โพสต์ลงเฟซเลย เพราะว่าหนูมีเจตนาที่จะลงมาเรียนอีหลีแล้วก็
ครับ
เรื่องที่ว่าแม่ป่วยแม่บ่สำบายสิมาดูแลแม่ก็บ่แม่นเรื่องโกหกเด้อค่ะ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญหนูก็บ่ทันได้ตั้งตัวคือกัน
แม่น อ่า
มื้อวานเรีย
มื้อวาน มื้อวานมื้อเดียว
มื้อวาน
เมื่อวาน
เรื่องทุกอย่างเกิดขึ้นในเมื่อวานวันเดียว
แม่ก็บ่สบายแม่นอืม
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบ
อืม
เราเตรียมกันมาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่ว่า
เฮายังบ่รู้จักเลย
บ่รู้จักเลย
เฮาบ่นี่เลยเฮาก็บ่รู้เรื่องเลยหมอกัมปนาทเนี่ยบ้านโทรหาข่อย
ผมยังว่าแก๊ง
โอ้ยยังตื่นอยู่
เนี่ยประมาณแปดสาย
ผมว่าแก๊ง
เลย
call center แหล้ว
อืมนะครับ
ค่ะ
อย่าว่าน้องเด้อทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินทางฝันของน้องนะครับแม่นบ่
เพราะ อ่า
ลาบอสโจแล้วมื้อนั้นก็ทำถูกต้องน้องอะไปหาลุงถูกต้องแม่นแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับน้องก็เหมือนกับว่าน้องก็พยายามที่จะต่อสู้เหมือนกันนะเรียนพัฒนาตัวเองมาตลอดผมก็เห็นนะก็อยู่แบบก็ได้รับการไว้วางใจจากบอสโจก็ดีมากเลยเด้ก็ได้รับบทเด่นๆเหมือนกันแม่นบ่ก็อยู่ในทีมของนักแสดงหลักๆอยู่แล้วแม่นบ่
แม่นค่ะเพิ่นเวลาแบบมี เอ็ม วี จั่งซี้หนูก็สิได้ให้ไปเล่น
อืม
เอ็ม วี ให้น้องอุ๋งอิ๋งนำจั่งซี้นะคะเพิ่นก็จะจะให้ไปแซมแซมอยู่นำน้องตลอดค่ะ
อ่าฮะ อ่า
ตั้งแต่
คือมาขากแตก
ตั้งแต่ตั้งแต่เข้าแรกแรกเลยค่ะ
ตอนนั้นเขาเอ่อในช่วงไล่ๆกันครับน้องอุ๋งอิง
แม่นค่ะ เข้าหลังน้องอยู่ประมาณเดือนสองเดือนหรือเปล่าประมาณนี้
ครับผมเคยเห็นอยู่เพราะนั้นแล้วก็เป็นคนที่สองเลยนะที่ไปออดิชั่นอ่ากับบอสโจโดยตรงก็ถือว่าเป็นเป็นพิธีการเป็นเป็นเป็นเส้นเรื่องเป็น story ที่เวลาไปไปออดิชั่นไปเข้าสู่วงการหมอลำอ่ะส่วนมากก็จะไปเดินตรงไปเจอกันแบบนั้นเลยแต่ผมนี่ไม่เคยออดิชั่นไงในการสร้างนักร้องผมก็มีแต่ไปดูโปรไฟล์เสร็จแล้วก็มีคนแนะนำเข้ามาแล้ววันที่สิบแปดนี้ผมเป็นออดิชั่นครั้งแรกของไหทองคำตั้งแต่เปิดค่ายมาเก้าปีไม่เคยมีออดิชั่นนะน่าจะเปิดออดิชั่นเล่นๆหัวไปเฉยๆนะแต่คนจองเยอะมากวันที่สิบแปดเนี่ยผมจะแยกร่างยังไงไม่รู้จะตั้งแต่ถ่าย เอ็ม วี หมาบ่มีสิทธิ์ได้ฝ่ายเมฆะนะครับมาเป็นพระเอก เอ็ม วี พร้อมเด้เนี่ยก็เลยมันสิเป็นอย่างยากยุ่งๆวุ่นๆอยู่ถือกเลขเนี่ยถือกเลขเนี่ยเด้อมื้อเนี่ยท้ายถือกแล้วโอ้ยจ้าจ้า แม่ยุพินดีใจหลายมาขอบคุณสำหรับเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ท่านนะว่าเจ้า
อ่าคนเบิ่งหลาย
ดีใจบ่ อืมคน
คนเบิ่งหลาย
หลายแต่ว่าอาจารย์ก็บ่สู้บอสโจหรอกเพราะบอสโจเรา เอฟ ซี หลายเด้น้องฮักเฮาเนี่ยบอสโจเราเก่งโซเชียลแต่อยู่หม่องใดก็ฮักกันคือเก่าแม่นบ่ก็เคารพนับถือนั่นก็คือเป็นเวทีหนึ่งที่สร้างให้อ่าอ่าน้องแคทเนี่ยชูใจเนี่ยมีพื้นที่มีแม่แม่ฮักมีพื้นที่ได้แสดงความสามารถ
แม่นค่ะ
บ่ก็ไปหม่องใดก็ไปให้ถูกต้องไปล่ามาไหว้ไปให้ของให้งามนะครับผมก็พยายามที่จะบอกลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะครับให้ว่างตัวให้เป็นให้อ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นเด็กที่น่ารักอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้แล้วสง่างามเจอกันก็กินข้าวกันไปไหว้กันไปเจอกันบ่ได้ไปแบบว่าไปแบบพิษพิษพิษหอกข้องถ้ำกันนะว่าด่ากันออกเฟซสิบ่เอานะครับจังได๋ก็แปดร้อยสี่สิบกว่าคนหลายบ่ดีใจว่าดีใจมาก
<laughs> ดีใจ
มีมีหยังที่ฝากเว้าถึงอ่า เอฟ ซี ในแน่แม่ๆก็เด็กเด็กสิได้เปิดใจเลยคุยคุยกับแม่ๆบางทีเริ่มสิมีดราม่าจังซั่นจังซี่ก็อยากให้อ่าแคทบอกกับ เอฟ เอฟ ซี เฮานำแน่กับแม่
ก็บ่ว่าหนูสิอยู่ไสบ่ว่าหนูสิอยู่ในฐานะอิหยังก็ตามนะคะหนูก็ขอฝากชื่อเสียงเรียงนามให้พ่อพ่อแม่แม่ซุคนได้ติดตามได้เป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปแหน่เด้อค่ะถึงหนูจะบ่ได้อยู่เทิงเวทีสาวน้อยแต่ความเคารพความนับถือหนูก็ยังมีให้คือเก่าพ่อโจก็ส่ำเป็นคนอ่าเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ
เป็นพ่อนะผู้สร้าง
ให้โอกาสให้โอกาสอ่าให้โอกาส
ส่ำส่ำพ่อส่ำพ่อผู้ให้โอกาส
อืม
ให้โอกาสหนูได้มีโปรไฟล์ได้ได้เฮ็ดตามความฝันก็คือพ่อโจก็คือเป็นคนสานฝันให้หนูคนแรกนะคะที่
อืม
แล้วก็เหตุผลหลายหลายคนที่บอกว่าเป็นหยังคือตั๋วเป็นหยังต้องโกหกบอกกันตรงตรงก็ได้ก็คือทุกอย่างบอกได้เลยว่าเกิดขึ้นภายในมื้อวานมื้อเดียวค่ะ
อืม
เรื่องที่มานี่ก็คือตัดสินใจในมื้อวานมื้อเดียวเลย
บ่ได้นี่ ตั้งใจจะไปเรียนตามที่แม่
แม่นค่ะ
อยากให้ส่งเสียให้เรียนเนาะ
ถ้าผู้ใดติดตามถ้าผู้ใดติดตามหนูอีหลีสิรู้สิรู้นะคะว่าหนูมาเรียนอีหลีบ่หนูมาดูแลแม่ที่ป่วยอีหลีบ่
อืม อืม
ถ้าคนติดตามจริงๆเขาจะเห็นค่ะเพราะหนูอัปเดตเหตุการณ์ตลอดหนูบ่ได้เงียบหายไปจากโซเชียลนะคะถ้าติดตามจริงๆจะรู้เลย
อืม แล้วก็อาจารย์ประจักษ์ชัยก็พ่อว่อโทรไปพ่อว่อโทรไปไม่ใช่อะไรนะบ่าวสันกัมปนาทอยู่อำเภอเขื่องในนะครับบ่าวสันกัมปนาทเป็นน้องฮักจู่ๆกับโทรศัพท์มาเมื่อวานนี่มัดมือเลยบอกว่ามีน้องคนหนึ่งหน่วยการดีเด้ถ้าเอามาต่อยอดถ้าน้องสนใจที่เขาสู่วงการเป็นศิลปินเดียวในไหทองคำอาจารย์สนใจว่าห้วยเขาเป็นคนปั้นค่ายเป็นคนสร้างค่ายสร้างนักร้องมาเนี่ยก็เยอะคนแลนผ่านหน้าจอเขาเนี่ยหลายหลายเขาจนขี้คร้านเว้านำลางเทื่อบ่มีหยังเด้บ่บ่มีบ่มี มันบ่ฮู้ว่าสิไปปั้นให้ผู้ใดดังในปึ๊บปั๊บเด้มันต้องใช้เวลาทุกคนต้องสร้างตัวตนต้องสร้าง character เจ้าของนะครับตรงนั้นต่างหากบ่ว่ามาไหทองคำแล้วก็สิดังปึ๊บปั๊บเด้เฮ็ดให้ซิงเกิลแรกบ่ดังก็สิมาน้อยใจว่าโอ๊ยบ่สมคืออยากมาเนาะ
อ่าครับพี่น้องป้องปายเดี๋ยว
ซื้อทอสร้างหางทอแมว
ค่อยว่ากันอีกเนาะครับเนาะ
มาแล้วก็บ่ดังอันนั้นก็บ่ได้ว่ากันเด้ครับ
อ่าอันนี้เพิ่น
มันอยู่ที่ว่าจังหวะ
นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเพิ่นก็กำลังแถลงข่าวผ่าน
อยู่ถูกที่ถูกเวลาไหม
ทางไลฟ์สด
ถูกเวลาแล้ว
เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเพิ่นเนาะครับเนาะ
วาสนาถึงหรือยัง
วันนี้ผมก็ขออำลาพาจากเด้อขออนุญาตบัดคำพ่อแม่สู่ผู้สู่คนเด้อครับ
โกหกคนอื่นได้แต่โกหกเจ้าของบ่ได้แม่นครับผมเขาจะก็ว่าน้องเนี่ยตั้งใจสิไปเรียนเพราะว่าแม่